าง นักแสดงนะครับทุกคน จากทาง เพ่ยนะครับซึ่งวันนี้ก็ให้ทั้งความ สนุกสนานบันเทิงแล้วก็ ให้ทั้งแง่คิดต่างๆมากมายนะครับ เหตุการณ์วันนี้ก็ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยดี มาจนกระทั่งถึงป่านนี้นะครับ ก็คิดว่า บนเวทีนี้เดี๋ยวก็จะมีดนตรีเบาๆมีคุยกันไปนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่หลับเนี่ย <laughs> ยังไม่หลับนี่ยกมือได้นะ โอ้เยอะเลยนะเนี่ย โอ้โหเยอะมากเลยเยอะมากเลยเยอะมากเลย ก็ ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันนะครับที่ผ่านไป แล้วก็มีเรื่อง วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแหละครับ ไว้วันพรุ่งนี้เนี่ยจะสรุปให้ฟังอย่างเป็นระบบว่า เรื่องที่เกิดขึ้น ตอนเช้ามืด ของวันมาฆบูชาเนี่ย ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ แต่ทำไมพอเหลาลงไปมันกลายเป็นบ้องกัญชานะครับ <laughs> เรื่องนี้น่าสนใจมากเพราะว่าตอนแรกทำท่าว่า จะมีรายการใหญ่โตมโหฬารนะฮะแต่ทำไปทำมาเนี่ยกลายเป็น ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับว่าเหมือนกับจัดฉากเอาไว้แถลงข่าวยังไงก็อย่างนั้น แต่ทุกที่ประมาทไม่ได้นะครับคืนนี้พวกเราดูแลกันอย่างเต็มที่ทุกที่นะครับ ท่านกำนันสุเทพเนี่ย เมื่อคืนได้นอนสองชั่วโมงเพราะติดตามสถานการณ์นะครับ ผมเมื่อคืนก็ได้นอนไปสองชั่วโมงกำนันก็โทรปลุกตั้งแต่ตีห้านะฮะ แล้วก็เนี่ยอยู่มาจนเดี๋ยวนี้ แล้วก็ ต้องอยู่ดูแลพวกเราที่มาชุมนุมทุกคนนะครับเพราะเรามีความเชื่อว่าการดูแลของเราวันนี้ทำให้เหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ย ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยได้นะครับ วันนี้ก็ เรียกว่าเหตุการณ์ในการชุมนุมทั้งหลายทั้งปวงที่กรุงเทพมหานครเนี่ยจนกระทั่งมาถึงป่านนี้ก็ยังดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยทุกประการนะครับ แล้วก็ผลจากการที่สรสนะครับไปดำเนินการเมื่อเช้าวันนี้เนี่ยมันมีนัยยะ ที่สะท้อนได้เห็นหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแผนที่เข้าดำเนินการก็ดี ตัวบุคคลที่มายืนตอนที่ผู้อำนวยการสรสเนี่ยเฉลิมแถลงข่าวก็ดี มันบอกนัยยะการเมืองเยอะครับ แล้วในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงสักเที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี้ยมันมีคนเขียนวิเคราะห์เยอะ แล้วในการเขียนวิเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวงนี้มันมีนัยยะหลายประการ ที่สะท้อนได้เห็นถึงหลายคน ที่เข้าร่วมด้วยช่วยเหลือ กับสรสกับระบอบทักษิณเนี่ยเริ่มถอยออกไปอย่างชัดเจนแล้ว แล้วในการถอยออกไปเนี้ยจะมีหลายอย่างครับที่จะเป็นนัยยะที่ส่งผลถึงการทำงานของเขาในวันข้างหน้าในทางที่จะลดลงเรื่อยๆขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการวิเคราะห์เหมือนกันว่าการดำเนินการของสรสในเช้าวันนี้ มีความพยายามบางประการ ที่จะสร้างเงื่อนไข ไปสู่ความพยายามที่จะบอกว่ามีความจำเป็นจะต้องออกพรกฉุกเฉิน ซึ่งถ้าเป็นการสร้างของทางฝั่งรัฐบาลเองเนี่ย จะยิ่ง สมเหตุสมผลมากขึ้นว่าพรกฉบับนี้ไม่มีเหตุต้องออกตั้งแต่ต้นและต้องยกเลิกครับพี่น้องเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก เหตุการณ์ที่แจ้งวัฒนะเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่ฟ้องทุกอย่างเลย เพราะว่าชาวบ้าน ต่อสู้ด้วยสันติจริงๆ แล้วภาพที่คุณพี่รัชนกนะครับที่ทำเนียบวันนี้เนี่ย ที่สวดมนต์คนเดียวต่อหน้าตำรวจเยอะๆเนี่ยเป็นภาพที่เผยแพร่ไปทั่วโลก และภาพนี้ผมเชื่อว่าจะทำให้สถานการณ์ การต่อสู้ของพวกเราในสากลนั้นกลับมาเป็นต่อเพราะถูกบิดเบือนมานานเที่ยวนี้จะเห็นชัดว่าสันติชนะจริงๆครับพี่น้อง ผมผมมองในแง่ดีว่าเป็นเช่นนั้น แต่บทเรียนสำคัญที่ให้กับพวกเราก็คือความสามัคคีกัน เรามีหลายเวทีก็จริง วิธีคิดของฝั่งตำรวจเนี่ย เขาคิดว่าหลายเวที เวทีไหนคนน้อยจัดการเวทีนั้น แต่สิ่งที่เขาลืมก็คือพลังความสามัคคีเนี่ยยิ่งกว่าน้ำอีก บางที่อย่าเห็นว่าน้ำน้อยนะ เทนิดเดียวน้ำจากทุกที่มารวมกันมันจะเยอะและมีพลังทลายทุกสรรพสิ่งได้จำไว้เลยนี่คือหลักสำคัญที่เราจะต้องยึดถือต่อนะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้เราจะเฝ้าระวังกันต่อ ไม่มีปัญหาทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเข้ามาดูแลโดยเฉพาะฝั่งทหารดูแลอย่างแข็งขันมากนะครับ แล้วก็ประสานกันอยู่ตลอดเวลา วันพรุ่งนี้ ก็จะมีการนำเสนอข่าวสารมา อัปเดตรายงานให้ฟังตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เจ็ดโมงจะมีรายการตลอดไปเรื่อยคุณปองอัญชลีก็จะมาจัดรายการต่อเนื่อง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงผมตื่นมาเที่ยงก็จะมาพบกับพี่น้องตลอดจนกระทั่งไปถึงช่วงกลางคืนนะครับ ยังอยู่ในช่วงของบอกรักประเทศไทย วันพรุ่งนี้จริงวันนี้แล้วแหละเพราะมันตีสองครึ่งแล้ว ก็จะเป็น เรื่องบอกรักประเทศไทย ว่าด้วยเรื่องของเกษตรกร ชาวสวนและชาวนาโดยเฉพาะตลอดวันคุยกันเรื่องนี้นะครับวันพรุ่งนี้ แล้วพอไปวันอาทิตย์ก็จะเป็นวันที่บอกรักประเทศไทยว่าด้วยเรื่องของคนรุ่นใหม่ เรายังมีการแสดงมีเนื้อหาสาระซึ่งเวทีนี้จะคงเนื้อหาสาระไว้เป็นส่วนที่สำคัญ แล้วไว้ ค่ำๆของวันเสาร์นะครับผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังอย่างละเอียดว่า ยุทธการขี่ช้างไปจับม็อบเนี่ยมันจะนำไปสู่การพังพินาศของระบอบทักษิณยังไงนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้ครับขอบพระคุณนะ